ถ้าเราจะตั้งคำถามว่าผู้ที่เป็นกาเฟรอ่ะไม่ใช่มุสลิมอ่ะที่เขาไม่มารับอิสลามอ่ะมันมีกี่สาเหตุก็จะแบ่งกว้างๆได้สามไม่รับอิสลามด้วยความหยิ่งยโสโอหังจองหองอ่าชัดเจนใครอบูญะฮัลกับอบูละฮับชัดเจนประวัติศาสตร์ยืนยันเลยแสดงตัวเป็นศัตรูกับนบีชัดเจนถึงขั้นตอนนบีละหมาดอยู่ตอนนบีท่านนบีละหมาดอยู่เอาไส้อูฐอ่ะมาคล้องคอนบีตอนสุญูด คิดดูกันแล้วกันนะอบูญะฮัลอ่ะตอนนบีสุญูดที่ที่กะบะละหมาดอยู่อบูญะฮัลให้คนคนหนึ่งกระตุ้นให้คนคนหนึ่งนั่งกันอยู่หลายคนกระตุ้นให้คนคนหนึ่งเอาไส้อูฐอูฐที่ถูกเชือดแล้วอ่ะแล้วตายอยู่อ่ะแล้วมันมีไส้อ่ะไส้ยาวๆเอามาคล้องคอท่านนบีตอนสุญูดอยู่โอ้โหทำกันขนาดนั้นคิดดูกันแล้วกันนะทำกันขนาดนั้นอบูญะฮัลนะนบีอยู่อย่างนั้นอ่ะไม่ไม่ลุกขึ้นจากสุญูดก้มอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งมีซอฮาบะห์คนนึงไปเห็นก็ไม่กล้าไปทำอะไรเพราะมันพวกหลายคนอยู่ก็เลยบอกวิ่งไปบอกท่านหญิงฟาติมาท่านหญิงฟาติมาพ่อตัวเองถูกไหมถูกกระทำแบบนี้ยอมไม่ได้ มาเอาไส้ อูฐออกจากคอนบีแล้วก็ต่อว่าคนเหล่านั้น เวลานบีลุกขึ้นมาจากสุญูดนบีดูอาสาปแช่งคนเหล่านั้นหมดเลยเอ่ยชื่อนะนะอัลลอฮุมะอะลัยกะโอ้อัลลอฮ์ช่วยจัดการคนนั้นเอ่ยชื่อเอ่ยชื่อแต่ละคนเลย และในสงครามบาดัรถ้าผมจำไม่ผิดคนเหล่านี้ถูกฆ่าตายหมดเลยและถูกโยนทิ้งไปในบ่อด้วยดูอานบีคนเหล่านั้นนะตอนที่เอาไส้อูฐมาคล้องคอนบีตอนนบีท่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังสุญูดอยู่นะหัวเราะหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกัก ดูถูกนบีนะครับดูถูกท่านนบีหลังจากนั้นท่านหญิงฟาติมามาเอาไส้อูฐออกแล้วก็ท่านนบีก็ลุกขึ้นจากสุญูดละหมาดเสร็จนบีดูอาตอนที่นบีดูอานบีดูอาเสียงดังจนคนพวกนั้นก็ได้ยินจากเสียงหัวเราะเงียบหมดเลยกลัว ความกลัวเข้ามาแทนเข้ามาแทนที่เพราะไอ้พวกนี้ลึกๆมันรู้อยู่แก่ใจแต่มันดื้อมันจองหองอ่ะ มันรู้จากที่มันหัวเราะเนี่ยมันเงียบเลยมันไม่ไม่หัวเราะอีกต่อไปแล้วมันเห็นนบีดูอาให้อัลลอฮ์จัดการพวกมันกลัวจองหองความจองหองเหมือนอิบลิสอ่ะ มันรู้สัจธรรมแต่มันไม่ยอมรับเพราะมันจองหองมันหยิ่งยโสนี่คือสาเหตุหนึ่ง หลังจากนั้นคนเหล่านี้ไม่หัวเราะเนี่ยซีดเลยว่าง่ายๆแล้วก็หลังนั้นเกิดสงครามในบาดัรขึ้นคนเหล่านี้ถูกฆ่าตายหมดจากที่เขาเหยียดหยามท่านนบีนะอัลลอฮ์เหยียดหยามเขาในบทเรียนนบีดูอา นบีดูอา นบีดูอาขอให้รับอิสลามก็มีแต่ครั้งนี้นบีไม่ได้ไปดูอาให้เขารับอิสลามเขาทำกับขนาดนี้กับท่านนบีอย่างอุมัรอิบนุคอตตอบก็เป็นหนึ่งคนคนหนึ่งที่นบีดูอาให้ให้มารับมีสองอุมัร และท่านนบีก็ขอดูอาให้หนึ่งในอุมัรมารับอิสลามและท่านอุมัรอิบนุคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุมารับอิสลามเพราะฉะนั้นสองคนนี้อบูญะฮัลอบูละฮับเป็นเป็นตัวอย่างนะที่ไม่รับอิสลามเพราะความหยิ่งยโสโอหังจองหองสองประเภทที่สองไม่รับอิสลามเพราะผลประโยชน์อะไรบางอย่างไม่ไม่หยิ่งใจไม่หยิ่งยอมรับด้วยซ้ำลึกๆแต่มีผลประโยชน์ทางดุนยานึกได้ไหมใครพอจะนึกได้ไหมพอจะเป็นตัวอย่างได้อบูตอเลบ ลุงนบีอบูตอเลบที่ตอนอยู่บนเตียงจะตายอยู่แล้วใช่ไหมแล้วท่านนบีก็ไปบอกให้กล่าวชะฮาดะห์ลุงจ๋ากล่าวเหอะกล่าวเหอะกล่าวเหอะฉันจะเอาคำนี้ไปยืนยันกับอัลลอฮ์ในวันกิยามะฮ์ว่าท่านกล่าวแล้วแต่อบูตอเลบก็ไม่กล่าวทั้งที่อบูตอเลบมันรู้สัจธรรมนะอย่างดีเลยนะอุลามะอธิบาย รู้ว่านบีคือนบีจริงๆอิสลามคือของแท้ยอมรับในใจยอมรับในใจแต่ยังเป็นกาเฟรอยู่เข้าใจไหมแล้วจุดจุดจุดแบ่งมันอยู่ตรงไหนอ่ะยอมรับว่าท่านนบีเป็นรอซูลไม่อินซามันไม่ไม่อินกยาแต่ไม่ยอมจำนนต่อคำสั่งของอัลลอฮ์นี่คือจุดต่างขอยึดศาสนาปู่ย่าตายายต่อไปทำบาปดันหนึ่งเอาว่าง่ายๆภาษาเราว่าอบูตอเลบยังยินยอมที่จะอยู่ในบาปดันหนึ่งอยู่ยอมรับรู้ในใจอยู่หมดทุกอย่างอัลมุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ปกป้องท่านนบีด้วยในขณะนบีถูกกลั่นแกล้งในขณะเผยแผ่อิสลามปกป้องด้วยซ้ำไปแต่ไม่ไม่ไม่เลิกบาปดันหนึ่งนั่นแหละจึงทำให้อบูตอเลบตายเป็นในสภาพกาเฟรเนื่องจากกลัวว่าคนจะบอกว่าอบูตอเลบทิ้งศาสนาปู่ย่าตายายไม่ได้ยิงนะไม่ได้ยิงเหมือนเหมือนประเภทแรกอบูละฮับกับอบูญะฮัลอบูตอเลบผลประโยชน์ไม่รับอิสลามหนึ่งหยิ่งยโสโอหังจองหองสองผลประโยชน์ทำให้รับอิสลามไม่ได้สามประเภทที่สามรู้ไหมอะไรไม่รู้ไม่รู้จักอิสลามของแท้ไม่รู้จักอิสลามของแท้รู้จักแต่อิสลามแบบฆ่าคนภาพเกี่ยวกับอิสลามนี่โอ้โหผ่านสื่อแล้วถ้ารับผ่านสื่อก็รู้กันว่าเป็นแบบไหนอิสลามมีแต่ถูกฉายภาพเละเทะเลยเลวร้ายทั้งนั้นเลยผ่านสื่อเพราะฉะนั้นประเภทที่สามที่ไม่รับอิสลามเพราะไม่รู้อิสลามแบบแท้จริงถามคำถามนะสามประเภทเนี่ยประเภทไหนเยอะสุดตอบมาซะดีๆประเภทไหนเยอะสุดคนประเภทไหนเยอะสุดประเภทไหนเยอะสุดน้องมาตอบเสียงไม่ได้ยินสามเย้สามยอมรับเองนะประเภทที่สามนะคนไม่รู้ก็ต้องไปคนไม่รู้ก็ต้องไปอะไรไม่เขาไม่รู้ว่าต้องหาความรู้แต่ต้นเข้าใจไหมคนไม่รู้มีสองแบบนะอันนี้มันจะมันจะมาเรื่องไอ้นี่แหละ คนไม่รู้อัลลอฮ์ไม่เอาโทษคนไม่รู้แล้วไม่รู้ว่าตัวเองต้องศึกษาเรื่องนั้นไม่รู้ไม่ไม่ไม่เอะใจเลยเลยคนที่ไม่รู้แล้วไม่ได้เอะใจว่าตัวเองต้องศึกษาเรื่องนั้นด้วยไม่เอะใจไม่ไม่เอะใจแต่แรกแล้วไม่จริงไม่รู้เลยไม่เอะใจเลยอัลลอฮ์ไม่เอาโทษเข้าหะดีษนบีแต่คนที่ไม่รู้และสภาพเอะใจเกิดขึ้นแล้วเอะใจเกิดขึ้นแล้วเฮ้ยมีประเด็นอะไรกันวะเฮ้ยเขาเถียงกันเว้ย ได้ปะวะเนี่ยอ้าวไม่เอะใจแล้วนะสภาพเอะใจมาแล้วนะแล้วไม่ศึกษาทั้งๆที่มีความสามารถโดนโลกหน้าไม่พ้นเพราะฉะนั้นมีสองแบบรูปธรรมสุดแล้วผมพยายามหามานานพอสมควรแหละครับมันไม่ใช่ตรรกะเนี่ยมันยังไม่ลงล็อกมันยังแย้งได้อยู่คำอธิบายของเชคอุซัยมีนเราะฮิมะฮุลลอฮ์ลงล็อกสุดไม่เอะใจแต่ต้นว่าตัวเองต้องศึกษาไม่รู้ไม่เอะใจเลยแต่ต้นแต่คนที่ที่เอะใจโอ้โหดูเขาเถียงฟังก็เถียงกันมาต้องเยอะแล้วนะผมไม่เอะใจเลยนะไม่ใช่แล้ว อ้างแล้วอันนี้เพราะฉะนั้น เวลารู้ตรงนี้แล้วก็เราก็ถูกไหมเราก็จะยุ่งเลยในตัวเราเนี่ยโอ้โหเพียบเลยเอาเรื่องไหนก่อนวะเนี่ยเขาเถียงกันมันก็ต้องเรียงลำดับความสำคัญศึกษากันไปทีละเรื่องทีละเรื่องถูกปะหาความจริงกันไปทีละเรื่องส่วนใหญ่ที่เขาไม่มารับอิสลามเพราะอะไรหยิ่งยโสโอหังไม่ใช่ผลประโยชน์ไม่ใช่ตอบเองไม่รู้ไม่รู้ว่าอิสลามเป็นแบบนี้นี่เองส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ทีนี้คนที่ไม่รู้และเขาก็ไม่รู้ตัวเองด้วยว่าเขาต้องศึกษาหน้าที่หน้าที่เราต้องไปบอกน้องมาตอบได้ดีแล้วน้องมาก็ทำหน้าที่ดีๆด้วยเอาละทีนี้เครียดแล้วมุสลิมเดิมเครียดแล้วเอาแล้วเราจะถามเราไหมเนี่ยหน้าที่มุสลิมต้องไปบอกเขาเพราะเขาไม่รู้แต่ต้นว่าเขาต้องมาศึกษาอิสลามจริงเป็นแฟกต์เลย คนลุกอยู่ในสนามจะรู้เขาไม่รู้ว่าเขาต้องมาศึกษาอิสลามเขาไม่รู้ว่าเขาต้องมารับอิสลามแต่ต้นเพราะมันมีชุบฮะเต็มไปหมดทุนคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้มารับอิสลามเขาไม่ได้ยิ่งยโสโอหังเหมือนกับอบูละฮับอบูญะฮัลเขาไม่ใช่มีผลประโยชน์เขาไม่รู้ต่างหากหรอกเขาไม่รู้เนี่ยอย่างประสบการณ์ที่เราสอนคนรับอิสลามส่วนใหญ่ไม่ได้รู้เรื่องหรอกคำถามที่ถามก็คือว่าแรงจูงใจแรกเริ่มเลยที่กระตุ้นให้มาสนใจศึกษาอิสลามคืออะไรตัวคนเป็นสาเหตุถูกกระตุ้นด้วยตัวคนเพื่อนมีเพื่อนเป็นมุสลิมแล้วเพื่อนบอกอิสลามให้ฟังน้องมาใช่ไหมมีเพื่อนเป็นมุสลิมแล้วถามเกี่ยวกับอิสลามบอกเกี่ยวกับอิสลามให้รู้ปลื้มในตัวคนปลื้มในตัวคนตัวคนอีกแล้วใช่ไหมมีเพื่อนเป็นมุสลิมมีเพื่อนมีเพื่อนบ้านเป็นมุสลิมอะไรที่ก็ตามแต่ที่เริ่มจากตัวคนหกคนนะอีกสามคนวิชาการไม่ได้เริ่มที่ตัวคนมีคลิปไปดูคลิปมาไปค้นมา Google มาอันนี้เขาเรียกวิชาการเนื้อเนื้อหาวิชาการข้อมูลสามคนแต่หกคนเนี่ยตัวคนเพราะฉะนั้นดีที่สุดเลยในงานดะวะห์พูดให้ฟัง